แล้วนี่คือปืนที่เป็นกระแสที่สุด แล้วนี่คือ skin ที่เป็นกระแสที่สุดในช่วงนี้ แต่จริงๆไม่ใช่ skin ปืนนี้หรอก นั่นก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเอง <laughs> เชื่อมจิตไหมล่ะทุกคน ใครไม่มีคลื่นเล่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ และปืนที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นะครับผมก็คือปืน Krig 6 ที่มีกราฟิกสังหารที่โคตรจะโหดเลยครับ โอ้โห แล้วสามารถอัปเกรดแสงสีของปืนเพิ่มมากขึ้นถึง 6 kill หรือที่เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์หลังสังหาร และในตอนนี้ก็เป็น 2 kill นะครับผมทุกคน เกินว่ะเกินว่ะ แล้วนี่คือเอฟเฟกต์ตอน 4 kill ครับ แสงสีก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมทุกคน แต่ว่าไม่ได้สุดแค่ 4 kill เพราะเอฟเฟกต์สังหารมันจะเพิ่มขึ้นถึง 6 kill ครับ นี่เลย โอ้โห เกินว่ะ เกินไปว่ะท่านผู้ชมครับ 6 kill เสร็จปุ๊บแสงจัดเต็มมากนะครับ รวมถึงเป้าเล็งที่โคตรจะโกงเลยฮะปึ๊ก โอ้โห เป็นไง ดูทีนี่แบบตกใจ เป้าเล็งโกงเกินครับ และเอฟเฟกต์สังหารที่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ ยมโลกมาเอาตัวที่เกินที่เกินและที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับไม่ใช่เพราะว่าโทรศัพท์ทุกคนพังนะครับแต่เป็นเพราะว่าโปรแกรมของผมเนี่ยพัง <laughs> ใครที่อยากจะสนับสนุนคอมนะครับก็สามารถเข้าได้นะครับผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรมากนะเดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่านะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากดูแล้วและเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
เข้ามาตาแรกกระเด้งเลย อะไรวะเนี่ย อุปสรรคเยอะเหลือเกินวันนี้ <laughs> เปิดมาก็พังเลยงานนี้ ใจเย็นใจเย็น ทุกคนอาจจะงงนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่หยองไง โอเค แต่วันนี้ผมเสียเวลามามากพอแล้วนะครับสำหรับการอัดคลิป เอาเป็นว่า ผมจะยิงตรงไปเลยแล้วกันนะครับ โดยการที่ผมจะไม่ตัดอะไรแล้ว ให้ทุกคนเห็น movement ในการเล่นไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบแหละ โอเค แต่ก็ต้องพากเยอะกว่าเดิมเพราะว่าโดยปกติแล้วช่วงที่ผม ไม่เจอใครผมก็จะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่า มันเหนื่อยนะครับ โอเคแต่วันนี้ก็อาจจะมี ช็อตที่ไม่ค่อยจะได้พูดบ้างนะครับ เพราะว่า มันจะเหนื่อยและรถมาอย่างนี้ขอหน่อยแล้วกัน โอเคครับผม เรื่องของ timing เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับในการเล่นเกมนี้ ช่วงนี้นี่เล่นรีบเล่นเร็วเกินไป ก็ไม่ได้นะครับผม เปิดเกาะมาแล้วไม่ได้ใส่เลยว่ะ เฮ้ย สวยครับ อุ้ยสวยเปล่าไม่มา โหอย่างนี้นี่ timing ผมเสียแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สวยเฮ้ย โดนหอกตบว่ะ โอเคแต่ก็ยังได้ assist นะครับ ช่วงนี้ที่ผมรู้สึกว่า ผมเล่นวางบอมแล้ว มันไม่ค่อยหนุกเลยครับในการ รีวิวปืนนะ เนื่องด้วยในวางบอมเนี่ย rank ที่แต้มหมื่น up เนี่ยผมบอกเลยนะ ผมก็เห็นคนคอมเมนต์ในช่องเราด้วยนะว่าเดี๋ยวนะ เอ้า ก็มีคนคอมเมนต์ในช่องเราค่อนข้างเยอะนะครับว่าไม่ใช่เยอะหรอกนิดเดียวนะครับบอกว่าแต้มหมื่นนี้โอ้โหวางบอมนี่เริ่มดักเริ่มแคมป์กันแล้วนะครับบอกเลยว่าจริงนะครับและการที่ผมจะไปรีวิวปืนและทุกคนอยากให้ผมไปเล่นวางบอมรีวิวปืนเนี่ยบอกเลยว่าหา บวกช็อตบวกเนี่ยยากมากๆนะครับเพราะว่าต้องดักอะไรกันจริงๆอ่ะถ้าเราโผล่ไปมั่วๆเนี่ยมันก็จะ เสียเปรียบโอ้โหตัวมา ในช่วงนี้ผมก็เลยแบบรีวิวปืนหรือว่ารีวิว skin เนี่ยผมก็เลยต้องมาในโหมด frontline ครับทุกคนใช่ ส่วน hardpoint ก็เกิดมั่วไปนิดนึง <laughs> มั่วจริง ตอนผมเพิ่งเกิดเนี่ยเขาก็มาเกิดหลังแล้วอะไรประมาณนี้มันไม่หนุกนะครับ มันไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเลยเขาแค่เกิดหลังผมแล้วผม ก็เดี้ยงแล้วอะผมยังไม่เห็นเลย ไหวไหมเพื่อน เพื่อนเราเข้าไปตรงกลางเลยครับเดี๋ยวเราเช็คตรงนี้แล้วกัน <laughs> โดนหอกอีกแยะ เฮ้ย โอ้ย timing เสียแต่ดีนะมีเกาะนะครับ ตอนนี้เสียงผมอาจจะเริ่ม ไม่ค่อยมีแล้วนะ พากเสียงไปหลายรอบเกินนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นโปรแกรมหรือว่าคอมผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้9 kill ตาย4เฮ้ย อุ้ย ล็อกผิดที่ สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้คือจะแพ้เฉยวะมาตาแรกเด้งก็เด้งแล้วจะแพ้อีกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพลิกเกมเอง เฮ้ยขวามีสวยครับเพื่อน เฮ้ย ข้างบนวะ เอาสวยดิเอาเด้สวยดิแล้วอยู่ข้างในเอ้ย แล้วมีอีกตัวแบบนี้ก็ฟรีไปดิครับ โอเค นี้เป็นจุดที่ดักหนุกเหมือนกันนะเพราะเขาวิ่งมาเนี่ยมันก็จะมี จุดที่ stop บ้างนะครับให้เราเห็นแต่ตรงนี้ขอหน่อยแล้วกัน อุ๊ย ออกของเพื่อนเราครับ สวย ปีบาโผล่เลยแล้วกัน มีครับซ้ายมือขอดักหน่อยตอนนี้เกมพลิกเลยครับ ตอนนี้เกมมันพลิกแล้วไง โอเคฟึบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไหนวะ เฮ้ยข้างหลัง หวัดดี วางเป้าให้ตรงหมดเลยว่าปืนนี้ยังไงก็4นัดนะครับแทบจะ โอ้ยก่อนจะหมดยังนี่หว่า โอ้โหมีเกาะอีก โอเค คือบอกเลยนะว่าปืน Krig 6เนี่ย4นัดแทบจะทุกระยะเลยนะถึงแม้ว่าจะเพิ่มระยะ damage มาก็ตามนะผมแนะนำว่าไม่ต้องเพิ่มระยะ damage หรอก โอ้โห คือมัน4นัดจริงๆนะแล้วผมรู้สึกว่า มัน4นัดแล้ว อัตราการลั่นกระสุนมันน้อยอ่ะ damage มา30นะครับผมคิดว่า ลด damage มาก็ได้แต่ว่าเพิ่มอัตราการลั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ สวย แต่อันนี้คือ damage มันสูงจริงนะครับแต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนมันน้อยมันก็เลยแบบค่อนข้างเล่นยากนะ4นัดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ สวยอะโหแต่ว่า timing กับผมมันเดือดเกินว่ะทุกคน <laughs> โอเค MVP อยู่แล้วบอกเลยตัวพลิกเกมโอเคครับทุกคนป่ะลุยต่อเลยดีกว่าครับ เอาเลยครับผม เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่ได้ด่านเดิมว่ะ คือปกติแล้วรู้สึกว่าเจอด่านเมื่อกี้บ่อยมากๆนะครับ ข้อเสียของการเพิ่มแสงก็มือถือร้อนนะครับ ใครที่ใช้ iPhone เนี่ยผมแนะนำว่าให้ ไม่แนะนำดีกว่า แมสซี่สวยมันจะมีฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับการล็อกจอเลยอะ ถ้าสำหรับใครเล่น3นิ้ว4นิ้วเนี่ยก็จะประสบปัญหากับการที่เราเล่นนิ้วที่3หรือนิ้วที่4เนี่ยมันก็ไปปัดขอบจอนะครับด้านบนอะไรประมาณนี้หรือปัดขอบจอด้านล่างเนี่ยมันก็ทำให้ เกมหลุดเกมเด้งหรือว่าปัดเกมทิ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมเป็นบ่อยมากนะ เฮ้ย สวยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมล็อกจอเลยครับ ไม่ต้องไปใช้แอปอะไรเลยเล่นแค่เกมเท่านั้นนะฮะ เฮ้ยซ้ายว่ะ <laughs> แมสซี่ใจเย็น สวยฮะ ยังไงก็4นัดอะ ส่วนไหนก็ได้ แต่ถ้าเข้าหัวก็น่าจะมี3นัดนะครับแต่ มันยากนะ อุ๊ยสวยแล้วครับ ไม่สวยหรอกแว่ ไม่สวยหรอกไอ้น้องเฮ้ยเนี่ยสวยจริง เกลียดจังหวะที่แบบว่าไปกดปิด scope อะทุกคนขอหน่อยแล้วกัน hunter ไป ใช้ให้หมดครับ เฮ้ย ตรงกลางตรงกลาง เฮ้ยโอ้โหปิด scope ทำไม โอ้ สองรอบเลยนะเนี่ย แต่สกอร์สวยครับเฮ้ย เอาเด้เอาเด้เปิดเกาะไปแล้วยังไงช็อตนี้ โอ้โหไม่ตายดูดิ แต่Krig 6ช่วงนี้ผม เห็นคนเล่นเยอะนะแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบว่ะ <laughs> อาจจะเล่นได้บ้างเล่นไม่ได้บ้างนะครับอาจจะเพราะความไม่ชินของผมนะครับแต่ว่าคนที่เล่นโหดก็โหดเลยนะ เฮ้ย ข้างบนเหรอ โอ้โหตรงนี้คือ โอ้โหมันโดดมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห ขอหน่อยละกันฟรีๆช็อตนี้เข้าหัวว่ะ โอเคสวยเอาเพื่อนปาไปไหมอะ ตรงกลาง27 ต่อ 22แล้วตอนนี้ เอาดิโอ้โหปัดจอแบบว่า รีเฟกไว้เก่า โอเคสวยครับ30 ต่อ 24ถือว่าสวยอยู่ โอเคครับเปลี่ยนฝั่ง แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมชินกับ skin ที่ผมเคยใช้นะ มาเป็น skin ระดับ mythic อะครับ <laughs> จริงๆบางคนเนี่ยเล่น skin ระดับ mythic เนี่ยอาจจะไม่ชินนะแต่ว่า ผมก็เริ่มชิน อุ้ยโอ้โหปาเสร็จพอดีปะเนี่ยจริงด้วยวะ เพิ่งปาเลยโอ้โห เอ้ย เอาดิเอาดิ ขอเล่นกลางแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โหเอ้ยตัวนี้เจ็บว่ะผมยิงนัดเดียวเอง สวยๆไปเลย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ DRH อุ้ยโอ้โหมา2แต่ว่าได้1ถือว่าสวย ไม่ได้แย่ครับ43-31สกอร์สวยมากเพื่อเราไม่แจกเลยทุกคน ไปดีกว่าเฮ้ยนอนตรงนี้ดีกว่าผมจะ ไม่เอาแล้ว จังหวะมันต้องไหลวะเอาหน่อย ไอตอนแรกแบบจะนอนตรงกลางแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหววะ วิ่งต่อดีกว่า เห็นเพื่อนวิ่งแล้วแบบมือมันไม่หยุด <laughs> เอาดิ แต่เป้ามันมองง่ายมากนะทุกคนจริง โอ้ damage ไม่ใช่ damage HP ผมเหลือน้อยมาก14 kill ครับถือว่าสวย20จะถึงเปล่าเนาะ โอเค โยกก่อนแล้วกัน โอ้57ไปแล้วอะ สวยฮะเอาปิดฉากเฉย ได้ MVP ป่ะวะเอ้ยเมื่อกี้ต้องได้ดิเพราะว่าผมดูล่าสุด มันต้องได้อยู่แล้ว เฮ้ย Krig 6ทำไมผมแบบประมาทกับการเล่น Krig 6มากแต่ว่าเล่นได้เฉยวะ โอเคป่ะทุกคนลุยต่อครับเอาเลยในรอบนี้เจออย่างใกล้เลยว่ะทุกคน แต่ว่าผมไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าเซตที่ผมแต่งมาก็ไม่ได้แต่งแบบว่าหนักเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็พยายามแต่งให้มัน บูบูได้อยู่นะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว Krig 6เขาก็จะแต่งเรื่องของระยะนะครับ แต่ว่าของแต่งของเขาเนี่ยผมคิดว่าคล่องตัวน่าจะเล่นสนุกอะผมเลยแต่งมาแบบนี้นะ โดดยิงไปเลยโอ้โหจังหวะโดดยิงบอกเลยว่า พีคไปดิ เฮ้ยออกซ้าย เห็นนะจ๊ะ เอาโอเค อุ้ยโอ้โห ยิงไปประมาณ10กว่านัด คือทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับคือ Frontline เนี่ยมันจะมีเกาะหลังจากเกิดนะครับหรือว่าเกาะอมตะนะฮะ ขวามี สวยสวย โอเค สวย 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 เป็นไง บอกเลยอันตรายของแท้ ไป ไม่เอาดีกว่าดันดีกว่า เฮ้ย โหเงียบมาก มีเกาะนะครับโทษที เขาเริ่มแอบไปแล้วว่ะ วิ เอาดิโอ้ย โดดแล้ววะ เอาโอ้โหปลาติดอีกไม่โดดว่ะโอเค โอ้มีเกาะครับต้านทานไม่ได้ อมตะอยู่ เอาดิ เฮ้ยโอเคออกซ้ายแต่เพื่อนเก็บได้ละ รู้นะจ๊ะตัวเดิมเลยเฮ้ย เอาดิ30ไปแล้วแบบง่ายๆแบบ easy ว่ะรอบเนี้ย จังหวะจะ easy ก็ easy จริงว่ะ โอเค12ตาย1โอ้โหแต่ว่าในรอบนี้ผมบอกเลย โคตรเอาผมคิดว่าตอนแรกใกล้ๆแบบนี้ Stim Shot ไม่มี โอ้โหเรียบร้อยโดนอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ พีกเหรอโอเคยิงทะลุได้ครับ ว้า โอ้โหเพื่อนเราดันเก่งมากทุกคน ฝั่งนั้นนี่แบบมีกลัว ยังไม่เจอครับ จริงฝั่งนั้นนี่มีกลัว ปั๊บ โอ้โหครูเซอร์เข้าบ้านไปแล้วผมจะดันยังไงวะเนี่ยแล้วผมจะดันยังไงวะเนี่ยไหลไป2ว่ะโอ้โหไม่มีเกาะแบบนี้ก็แจ่มไปเลยฟึบ จะมาฟันหูเกิดไปแล้ว เฮ้ยข้างหลังโอ้โหไม่ได้ว่ะ ตัดจอเกินนะครับ ขอหน่อยแล้วกันเพื่อนก็ใช้ เพื่อนก็ใช้เราก็ใช้โอเคได้ตัวหนึ่ง เพราะอีกตัวหนึ่งน่าจะมีเกาะอยู่นะครับ50 คิวไปแล้ว ข้างบน สวยโอ้ยอีกตัวหนึ่งใกล้เจ็บมากเลยนะ เฮ้ย ชัดเลยจะไปดักใคร โอเคไม่มีครับเอ้ย ไหวปะวะ ไม่ได้ว่ะ56 คิวไปแล้วฝั่งเรา โอ้โหเพื่อนโอ้โหเกิน ไม่ใช้พีโทเพื่อนได้ MVP แล้วปะเนี่ยแต่ว่าน่าจะไม่นะครับ โอ้เพื่อนใช้พีโทเลยว่ะ สุดเกินครับตานี้ MVP อีกแล้วบอกเลย ของเราชัวร์ๆเฮ้ยเก็บไป19 คิวผมก็คิดว่าโอเคนะสำหรับการเล่น Krig 6ของผมในวันนี้โอเคทุกคนครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์แล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมทำอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดสรรหา คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับให้ทุกคนนะครับแล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบาย